สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย เราเปิดให้บริการมากว่า สอง ปีแล้วนะครับ วี ที Market ครับกับโปรโมชั่นใหม่ต่างๆ เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ วี ที มาร์เก็ต ดอท คอม For for you ครับเพียงแค่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์หลังจากที่เพื่อนเนี่ยเปิดบัญชีเสร็จแล้ว เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับในช่วงเช้าวันนี้เราพานักลงทุนไปดูข่าวในตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนเลยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวติดลบไป หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวติดลบ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวติดลบมากที่สุด สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงอย่างหนักในคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยยังคงถูกกดดันจากวิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนขณะที่ยูเครนประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วและสหรัฐก็ระบุว่ามีแนวโน้มที่รัสเซียจะบุกโจมตียูเครนในไม่ช้านี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐระบุว่าสหรัฐเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณใดๆนะครับที่แสดงว่ารัสเซียจะล่าถอยขณะที่ทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนไม่มีความตั้งใจจะส่งทหารสหรัฐไปสู้รบในยูเครนผู้สังเกตการระบุว่ารัสเซียเนี่ยได้เริ่มอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากสถานทูตรัสเซียในกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนซึ่งเป็นอีกสัญญาณที่บ่งชี้ว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะบุกโจมตียูเครนแม้ชาติตะวันตกได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่อการที่รัสเซียส่งทหารเข้าควบคุมแคว้นทั้งสองทางตะวันออกของยูเครนหลังจากให้การรับรองเอกราชดัชนี NASDAQ นำตลาดร่วงลงในวันพุธขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศทวงดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงมากที่สุด ดัชนี NASDAQ นะครับร่วงลงมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วในปีนี้ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เข้าสู่การปรับฐานแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อดัชนีปิดตัวร่วงลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปิดตลาดวันที่ สาม มกราคมที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์คุณลิชยังหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทโซฟีระบุว่าบรรดานักลงทุนต่างวิตกเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นอกจากนี้นักลงทุนยังคงวิตกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐจะคุมเข้มนโยบายการเงินเชิงรุกเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ นักลงทุนจะจับตาดูการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะครับซึ่งอาจจะเร็วและก็แรงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group นะครับปัจจุบันนี้บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมประจำวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมนี้นายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดจะแถลงต่อนะครับทางด้านของสภาสหรัฐนะครับในวันที่ สองถึงสาม มีนาคมโดยอาจจะเป็นการแสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายการเงินต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก ขออภัยครับเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เฟดเนี่ยจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมหลังจากนั้นอีกเพียงไม่กี่วันนี่คือข่าวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทีนี้ต่อมาครับทุกท่านเราไปดูราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับว่าคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับในส่วนของสัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปรับตัวปิดบวกนะครับในคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าปริมาณน้ำมันดิบในตลาดโลกจะได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรรัสเซียและก็แนวโน้มที่รัสเซียจะบุกโจมตียูเครนครับ บรรดานักลงทุนเนี่ยยังคงจับตาวิกฤตการณ์ในยูเครนโดยมีการรายงานว่ารัสเซียได้เพิ่งเริ่มอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากสถานเอกอัครราชทูตประจำกรุงเคียฟประจำยูเครนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่รัสเซียยังได้ปลดธงชาติลงจากสถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงเคียฟด้วยการอพยพเจ้าหน้าที่ทูตรัสเซียดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ยูเครนประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา สามสิบ วันและก็ประกาศเกณฑ์ทหารกองหนุนเพื่อรับมือกับการโจมตีจากรัสเซียขณะที่วุฒิสภารัสเซียมีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสามารถใช้กองทัพรัสเซียออกปฏิบัติการนอกประเทศเพื่อเป็นการสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในยูเครนครับ แน่นอนครับสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยปิดบวกไปในคืนวันพุธที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนขณะที่ยูเครนประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วหลายๆคนจะถามต่อนะครับแล้วแบบนี้นี่ราคาทองคำมันจะขึ้นต่อหรือเปล่าคำตอบเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับนักลงทุนถ้าสถานการณ์ยังไม่ได้มีความคลี่คลายหากว่าทองคำมีการปรับตัวย่อลงไปก็คงจะเป็นเพียงแค่การย่อตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อเท่านั้นเองครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ